สวัสดีค่ะมื้อนี้ song yey สิมากินตำเมี่ยงเนาะจ้าเนาะนี่ ตำกล้วยตานีใส่บักเขือคืนค่ะมา มาแซ่บนำยายจ้ะ มีใบบักยม มาค่ะเนาะ มามามาพี่น้อง มากินนำยายผู้ใดบ่สมัครผู้นั้นเป็นปอบได้อค่ะ ผู้ใดกินตำกล้วยบ่สมัครผู้นั้นเป็นปอบเพิ่นว่า อืม แซ่บค่ะ แซ่บ ใส่บักเขือคืนใส่บักขาม หน่อย อือหือ ใบบักนุ่ม กินเป็นเมี่ยงค่ะ ไม่ต้องทำเผ็ดมาก คนอื่นเพิ่นกินน้ำไม่ได้ เอาฝานเปียกมะนาวแทน บักเขือคืน ขอโทษแล้วค่ะ ครับ ร้านสะใภ้ซื้อมาให้ค่ะ จากตลาดเลยต่ำ อืมแซ่บ แซ่บบักคัก นะพี่น้อง อืม ครับ ครับอีหลี กินเมี่ยง เห็นบ่ เมี่ยงนาว มีตอนปลาแดกว่าสิเอาตอนปลาแดกใส่สีกล่ะค่ะแต่บ่มี อืม ไม่เป็นยมใส่เป็นยม <coughs> เป็นยมบ่มีค่ะ ใส่บักขามหน่อยนะเซน นี่พญาได้เก็บบักขามหน่อยมาให้พอดี เดี๋ยวตำค่ะ อืม โทรศัพท์มันสิดับด้วย อืม อืม สบายพี่น้อง โอ้โห เขาเลยว่าจะไปเอา ใบบางน้ำไม่กินกับ บ่ กินกับใบบางยมดีก็ ตอนแรกว่าจะเอาข่าตำแซม ข่ากับตะไคร้ ไปบอก ตำสิล่ะแซ่บ อืม คลิปนี้ไปสำนีก่อนนะจ๊ะเนาะเดี๋ยวยายสิเล็มหลังไม้เนี่ยยายสิกินหลังไม้ต่อนะคะเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์เนี่ยได้จ้ะเด้อ ตำเมี่ยงกล้วยจ้ะเนี่ย กล้วยตานี หิ้วหวีไปหิ้วหวีมาเนี่ยแหละค่ะ สวัสดีจ้า ได้กินหลังไม้ต่อนะจ๊ะ